ฟังทุกท่านครับ ต่อไหม ต่อจากพี่รองไหม เอาจะใส่กันอีกไหมเรื่อง
<laughs> ไม่พอดีเราเกิดมาทุกยุคทุกสมัยไอ้สมัยหนึ่งต้อง แต่พอเขาพูดใครใครก็ด่าเขามันก็เลยแบบเออวนวนวนเวีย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 นวนวน เออสุดท้ายก็ดีที่สุดก็ดูแลตัวเองนั่นแหละมันก็ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
พูดไปมันก็แค่นั้นนะไอตอนเสียประโยชน์ ก็พูดได้ตอนได้ประโยชน์ก็พูดไม่ออกอ่ะเชิญค่ะพี่อุ๊ดค่ะ
โอเคครับ ก็เห็นด้วยนะเรื่องคำว่า insider เนี่ยเขาไม่ไปจับนะ
อืม
แล้วมาจับกับอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
จริงๆจะพูดออกตัวแรงก็ลำบากว่าดาโอก็โดนไปด้วย
โอ้เดี๋ยว
นะมันก็
โอเค
โดนที่เรื่องแบบอืม
เห็นไหม
ผมไม่รู้ว่ายังไงแล้ว
พูดไปมันก็โดนกันทุกถ้าไม่โดนไอ้นั่นก็โดนไอ้นี่ก็คือดูแลตัวเองอะแหละพี่อูเด้อ
เออ ใช่ฮะก็
ใครจะมาดูแลให้เราได้ล่ะ
เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วกับเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
เออ อ่ะอ่ะ
อ่ะ โอเคครับก็ตลาดหุ้นเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตใช้หน้าจอนิดหนึ่งจะได้ใช้เวลาเร็ว
ค่ะ วันนี้ขออนุญาตพี่อู๊ดนะเชิญค่ะ
ๆขออนุญาตอะไรครับ
เพราะเออเราจะมีกิจกรรมทำบุญประจำปีไงพี่อู๊ด
อ๋อครับ
ประจำปีงานเริ่มต้นที่หัวใจ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเริ่มละ
ได้ครับได้ ได้ครับ เมื่อไหร่ฮะวันไหน
เชิญเชิญพี่อุ๊ดก่อนวันที่สองธันวาค่ะวันเสาร์ค่ะ
โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวเราก็เริ่มอุ่นเครื่องตั้งแต่วันนี้ละเชิญค่ะ
ภาพต โอเคครับ ภาพตลาดก็เห็น อันนี้พี่รองก็พูดไประดับหนึ่งแล้วนะ ก็หลักๆเนี่ยก็ยัง confirm นะ นี่คือสิ่งภาพที่เราเห็นค่อนข้างจะชัดเจนมากในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทหุ้นในตลาดที่ ที่ดูแบบไม่ดีนะครับ ที่เราคุยกันมาตลอดก็คือ ถ้าดูจากหน้าจอเนี่ยจะเห็นว่า ถ้าเกิดเราเอากำไรตลาดสุทธิตอนนี้ที่รายงานมาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบริษัทเนี่ย มันจะอยู่ที่บวกประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนเยอะนะ แล้วก็บวกจากไตรมาสก่อนถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัทที่รายงานไปแล้วจนถึงวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ แต่พอคุณตัดไอ้พวกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพลังงานปิโตรทิ้ง ซึ่งมีกำไร stock gain นะ ตัดปูนซีเมนต์ไทยทิ้ง ตัดแบงค์ทิ้งเนี่ย เพื่อจะดูว่า sector ที่ประเภทเป็น sector เด่นๆ sector ที่แบบประเภทตัวรองๆนะครับ ตัวรองตัวไซส์ตัวกลางตัว ตัวเล็กเป็นยังไงบ้างนะครับ ปรากฏว่ากำไรตลาดเราติดลบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากปีก่อน แล้วก็ลบประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่สอง เห็นไหมครับว่าภาพนี้คือภาพที่ ทำให้ตลาดหุ้นไทยอ่ะลากลงมาจริงๆนะครับ เวลาคุยกันเรื่อง short sell ส่วนใหญ่จะไปคุยว่า short sell short sell แต่จริงๆเนี่ยมันต้องไปดูว่าทำไมตลาดถึงถูก short จริงๆผมว่า short sell พูดไปมันก็เหมือนกับไปโยน กลายเป็นแพะรับบาปนะ เพราะว่ามัน short sell ก็คือการขายแบบหนึ่ง จริงๆการขายมีทั้งแบบ ขายทำกำไรขายตัดขาดทุน ขายเพราะว่าไม่อยากอยู่ นะครับ แล้วก็ยืมหุ้น short sell แบบยืมในประเทศ แล้วก็ short sell ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มีตั้ง สี่ห้า แบบ ผมว่าบางทีก็จับตัวลำบากนะว่าใครจะขายแต่ว่า ในตลาดหุ้นน่ะมันคนขายอ่ะมันต้องมีเหตุให้ขายอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปพูดถึงปลายเหตุว่า short sell เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดูแบบ ดูแบบตลกตลกนิดๆนะครับ ผมว่าเหตุผลที่ทำให้ในมุมมองผมเอง
อืม
เหตุผลที่ทำให้ตลาดหุ้นน่ะถูกขายเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่แล้วในตัวเอง นะครับทำไมฝรั่งซื้อที่อื่นขายที่เราสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดอื่นเขาขึ้นกัน ตลาดเราลงนะครับ แล้วก็ flow ที่เข้ามาในเอเชียตอนตอนที่คลายความกังวลเรื่องเรื่อง bond yield เขาซื้อกัน เราถูกขาย มันเหตุผลนะเรื่องของกำไรตลาดเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งกับเรื่องนโยบายรัฐบาล ผมจะเน้นย้ำแค่สองเรื่องนี้แหละเป็นหลัก แล้วก็ตอนนี้ก็ไปดูนะครับว่าดัชนีเองนั้นเนี่ยจะยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดได้หรือเปล่า ก็ไล่ไปฮะสักสามร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบ อะไรก็ว่าไป ถามว่ามีโอกาสไหมครับที่ปัจจัยในวันนี้เนี่ยจะทำให้ดัชนีทำโลเดิมต่ำกว่าเดิม คือตอนนั้นรู้สึก หนึ่งสามหก กว่าๆมีโอกาสไหมมีครับโดยปัจจัยปัจจุบันนี้มีนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่มีการรายงานผลประกอบการเป็นสัปดาห์สุดท้ายด้วยคือพรุ่งนี้จะมีการส่งงบเป็นวันสุดท้ายครับ แล้วก็วันที่วันพุธเช้าวันพุธถ้าใครไม่ส่งงบ ตลาดจะขึ้น เอส บี เลย แล้วก็สัปไตรมาสนี้เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่บางคนบอกว่าเอ้ยอย่างนี้เนี่ย buy on fact ดีไหมเพราะว่าหุ้นลงมาลึก ไปสังเกตดีๆครับ ตอนแรกเราก็คิดอย่างนั้นนะ buy on fact ก็คือประกาศปุ๊บหุ้นขึ้นเลย เพราะว่าตลาดราคาหุ้นลงมาเยอะแต่ปรากฏว่าไอ้ที่ประกาศมาเนี่ยกำไรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต่ำกว่าคาดอีก เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับที่มันอาจจะเกิด sell on fact อีกรอบหนึ่งคือแม้ว่ากำไรจะออกมาแล้วเนี่ยหุ้นก็ยังลงต่อได้มันนี่คือความเสี่ยงที่ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวแปรเรื่องแจกเงินนั้นเนี่ยก็ผมสำหรับผมเองผมมองว่ามันตอนนี้การแจกเงินน่ะคนไปตีความเรื่องของ การกู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นบวกกับตลาด นะครับ วันนี้จับตาดูดีๆครับเงินบาทอ่อนหรือเปล่าครับเงินบาทถ้าเกิดเงินบาทเช้านี้ถ้าเกิดอ่อนไปอีกเนี่ยจะจะส่งสัญญาณว่านักลงทุนต่างประเทศเองเนี่ยมองประเด็นนี้ลบตอนเช้าล่าสุดเนี่ย สามสิบหกจุดศูนย์เจ็ด แล้วครับเดี๋ยวไปดูครับตอนเย็นเนี่ยฝรั่งจะ net sell เท่าไหร่เมื่อวันศุกร์ net sell ไปแล้ว สองพันสามร้อย นะครับ ตัวแปรหลักๆน่าจะประมาณนี้นะครับเรื่องดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ย คนจะกลัวมากไหม ก็ผมว่าตอนนี้เริ่มมัน peak ไปแล้วล่ะนะครับความกลัวเรื่องดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ยมันไม่น่าจะอะไรละแต่สิ่งที่ต้องจับตาดูอีกอันหนึ่งคือเรื่องอิสราเอลเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยตลาดรับรู้ไประดับหนึ่งอิสราเอลเนี่ยเข้าไปล้อมโรงพยาบาลแล้วฮิสบอลเลาะห์ออกมาฮึ่มๆแต่ก็ยังไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นอิสราเอลเป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตาดูว่าจะมีการบานปลายอะไรไปหรือเปล่า ถามว่าวันนี้ตลาดตีความยังไงอิสราเอลตีความเป็นความเสี่ยง นะครับตีความเป็นความเสี่ยงแต่ยังไม่ได้ตีความว่ามันลบอะไรมากนะครับก็คือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมก็จะจบอยู่เท่านี้นะครับเรื่องของในประเทศนอกจากเรื่องการรายงานงบนอกจากเรื่องของ ตัว อ่า เรื่องของอะไรอะ เรื่องของตัวการประกาศแจกเงินแล้วเนี่ยนะครับ อ่า ผมคิดว่าที่ต้องตามดูอันหนึ่งคือ เอ็ม เอส ซี ไอ Index Review นะครับ เช้าวันที่ สิบห้า เราประเมินว่า อ่า ช้า อ่า ตัวรอบนี้เนี่ย หุ้น ประเมินคร่าวๆนะครับ หุ้นวามีโอกาสออกจาก small cap แต่ว่าไม่ได้ออกเพราะว่าราคาหุ้นเขาลงนะครับ เพราะว่าไซส์เขาใหญ่ ราคาตัววาเนี่ย ราคาหุ้นน่ะขึ้นมาเยอะมากในช่วงที่ผ่านมา ขึ้นมาจนกระทั่งเขาอยู่ใน small cap ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะหลุดออกจาก small cap นะครับ แล้วก็หุ้นที่เป็นโรงไฟฟ้าทั้งสามตัวเลยนะครับ ก็คือ บี คริม นะครับ ตัว เอ็กโก แล้วก็ตัวลาดเนี่ย มีโอกาสที่จะออกจากดัชนีนะครับ อันนี้เป็นประมาณประเมินคร่าวๆนะครับ เพราะว่าในตัวการประเมิน เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยค่อนข้างจะยากกว่า เพราะว่าข้อมูลเรามีไม่ได้เยอะ ก็คือประเมินว่าไอ้สามตัวโรงไฟฟ้าท้ายตารางเนี่ยมีโอกาสหลุดนะครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยแต่แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือ เนื่องจากว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ย underperform ตลาดอื่นค่อนข้างเยอะในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่การรายงาน เอ็ม เอส ซี ไอ รอบนี้แล้วเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะปรับลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นไทยลงนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์หุ้นที่ลงมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ระวังประเด็นนี้ดีครับ วันที่ประกาศนอกจากชื่อหุ้นแล้วเขาจะประกาศเรื่องเวทมาด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามไปดีครับมันจะเราจะรู้กันประมาณวันที่ สิบห้า เช้า สิบห้า เพราะฉะนั้นจับตาดูดีครับ ตลาดหุ้นไทยจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาไม่ลดน้ำหนักเยอะนะครับ ก็ดี แต่ถ้าเกิดลดน้ำหนักเยอะๆเนี่ยก็ไม่ค่อยดี เช้าวันที่ สิบห้า รู้กันฮะ
วันที่สิบห้า เอ่อพฤศจิกายนนี้นะ
เช้าฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ วันพุธนี้แล้ว เช้าวันพุธ
โอ้เพราะไอ้แรงขายต่างชาติมันยังไปต่อเนื่อง <coughs> มันน่าจะลดน้ำหนักมั้งหรือเปล่านะฮะ
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับเพราะว่า
เพราะยังมีแรงขายทิ้งทิ้งตลาดหุ้นไทยตลอดเวลา
ถูกครับ เพราะว่าปกติเวลาลดหรือไม่ลดเนี่ย มันอยู่ที่ราคาหุ้นกับดัชนีเป็นหลักเลย ถ้าเกิดราคาหุ้นเราลงเนี่ย
ค่ะ
ดัชนีเราต่ำกว่าคนอื่น คือขึ้นน้อยคนอื่น หรือลงมากคนอื่นเนี่ย มันจะทำให้เขาต้องมา rebalance ดัชนีว่าให้ให้ตามดัชนีที่ลงมาครับ เราเขาไม่ได้มามองในเชิงคุณภาพนะ เขามามองในมุมของความแตกต่างระหว่างตลาดเรากับตลาดอื่น ถ้าตลาดเรา underperform ตลาดอื่น เรามีโอกาสจะถูก downgrade ก็คือลดน้ำหนักลงนะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณภาพว่าเอ้ยหุ้นแบงก์ดี
อืม
หุ้นน้ำมันไม่ดี มันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอ่าความแตกต่างระหว่างตลาดเรากับตลาดอื่นเป็นหลักเลยนะครับ
โอ้ก็คือหนึ่งก็เรื่องงบธุรกิจประเทศไทยไม่เออผลประกอบการไม่ได้โตมากสองก็คือเรื่องนโยบายรัฐบาลสองเรื่องนี้เลยใช่ไหมฮะ
ดูอ่า ใช่ครับ อันนั้นเป็นตัวที่ทำให้หุ้นเราลง แล้วก็พอเราลงมากกว่าปกติ
อืมอืม
มันก็ทำให้อ่าตัว เราอะเสีย
ผลตอบแทน
ผลตอบแทนเราต่ำกว่าคนอื่นพอต่ำกว่าคนอื่นปุ๊บเขาก็จะเพ่งเล็งเราแล้วแล้วก็ใช่ก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม ยกเงินไป ยกเงินไปหาตลาดอื่นที่ดีกว่าอ๋อ
ถูกครับถูกครับ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
โอ้
นี่คือการการปรับเวท
มันมีเหตุและผลที่พี่อุ๊ดบอก
ถูกครับ มันคือเหตุและผลของมันกับเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จับตาดู
อืม
เพราะปกติคนจะตกใจว่าเวลา เอ็ม เอส ซี ไอ ประกาศลดน้ำหนักแล้วนี่คนจะตกใจ ก็จะได้เตรียมใจไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดมันเกิดอย่างนี้ มันเกิดมันมีที่มาที่ไปของเขาอยู่นะครับ ตอนนี้ในมุมของกลยุทธ์เองนั้นเนี่ย เราตอนนี้เราให้ support ของอันแรกไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ไปก่อน นะครับ แล้วก็ไปรอดูว่าตรงนั้นน่ะจะหลุดหรือเปล่านะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าไม่หลุดก็ค่อยว่ากัน นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็จุดหนึ่งก็คือรอให้มันดีดกลับ
อืม
มันวันนี้ทำอะไรไม่ได้ละ เปิดมาวันจันทร์ทำอะไรไม่ได้ละ เราต้องไปรอดู ผมคิดว่าตลาดหุ้นเราน่าจะอยู่ในจุดที่ซื้อได้เนี่ย ไม่น่าเกินวันพฤหัสนี้ คือไปดูตรงนั้นเลยนะ ประมาณเนี่ยจากวันอังคารถึงพฤหัสเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ให้เข้าซื้อได้ มันขึ้นอยู่กับความแรงในการลง ยิ่งลงแรงยิ่งซื้อเร็ว ยิ่งลงช้ายิ่ง ยิ่งไม่ดี
อืม
นะครับ ก็ปกติเวลาเราจะซื้อเนี่ย เราก็ต้องซื้อตอนที่มันถูกกระแทกลงไปแรงๆนะครับ ก็ไปดูกันตรงนั้น ก็ตอนนี้เราก็จะประเมินโดยลำดับหลักวันไว้ก่อน จุดไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าประเมินไว้ก่อนว่าเราอาจจะได้ซื้อหุ้นเนี่ยภายในวันพฤหัสนี้นะครับ ก็ลอง
ค่ะ
ลองรอไว้ก่อนนะครับ ก็อื่นๆไม่น่าจะมีอะไรมาก คือหุ้น วันนี้เรา เราเห็น เนื่องจากว่าเราดูนี่ฮะ ผมจะให้ดูข้อมูลตรงนี้ครับ ให้ดูข้อมูลตรงนี้ว่า
เออ พี่อุ๊ด
ครับ
เอ่อขออนุญาตเดี๋ยว ไปต่อกันช่วงหน้า
อ๋อได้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 
นิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอจะมาบรรยายนิดหนึ่งไอ้ไอ้เรื่องไอ้งาน
อ๋อได้เลย ได้เลย
เขาเรียกงานทำบุญประจำปีนะ
อ่าทำบุญนะครับ
นักทุนเดี๋ยวเดี๋ยวพักเรื่องเจ็บปวดรวดร้าวอุรา
ครับ
มาฟังเรื่องราวที่จะลงใจ
ได้ ได้
ช่วยทำบุญกันนะเนี่ยเดี๋ยวพี่อุ๊ดกับม่อนก็มีมีต่อต่อเนื่องในจับจังหวะเก็บเก็บตรงนี้ไปคุยกันต่อนะฮะพี่อุ๊ดต้องขออนุญาตนิดนึง
ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ
หุ้นทิมตาในพอร์ตก็มี ดับเบิลยู เอช เอ เค-Bank เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดว่ากันแต่ตอนนี้หุ้นมันตกจนหมดอารมณ์แล้วไม่เป็นไร
ครับ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้าพี่อุ๊ดต้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะทุน
ครับ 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 ครับ
อ่าเดี๋ยวในช่วงนี้เราก็จะติดตาม ในเรื่องราวของงานทำบุญประจำปีงานเริ่มหัวใจอ่ะน้องๆอ่าขึ้นอ่าเรื่องราวให้กับนักทุนหน่อยหนึ่งเนาะก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วประจำปีกันนะฮะทำบุญจิตใจจะได้เคลียร์นะจิตใจจะได้ อ่ามีความสุขในเรื่องราวของความทุกข์ที่เราเจอกับภาวะการขาดทุนนั่นเองนะคะนักทุนอ่ะในงานเริ่มต้นหัวใจวันเสาร์ที่สอง นี้กันนะคะอ่ะเรามาดูกันนะฮะก็ เรื่องราวตรงนี้นะคะนักทุน ระดมทุนจัดหาซื้อชุดเครื่องมือกล้องส่องทางเดินอาหารส่วนบนนะฮะก็มูลค่า สองล้านสี่ นะก็สามารถโอนนะฮะ ชื่อบัญชีเงินบริจาคสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะท่านสามารถโอนบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ดนั่นเองนะคะโดยสแกนส่งหลักฐานการโอนเงินไปได้เพื่อที่จะใช้ลดหย่อนภาษีรับใบเสร็จจาก ตรงนี้ คิว อาร์ Code ที่ขึ้น ในรายละเอียดนี้นะคะ สำหรับงานเริ่มต้นที่หัวใจของทางด้านบริษัท Business Line and Life เราจัดมาทุกปีทุกปีปีนี้ก็เป็นปีที่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะจัดหลายปีแล้วนะคะเราก็ได้ทำกิจกรรมดีๆกับนักลงทุนไทยนั่นเองนะคะก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะที่เราก็ทำกับโรงพยาบาลเด็กก็หลายๆแห่งหลายๆครั้งนั่นเองนะสำหรับในครั้งปีนี้ก็จะ ทำในช่วงวันที่สองแต่นักลงทุนสามารถที่จะเริ่มบริจาคได้ผ่านธนาคารกรุงไทยนะซึ่งตั้งแต่ช่วงเวลานี้ เราก็จะติดตามกันนะคะว่า เรื่องราวดังกล่าวนี้จะสามารถที่จะ ส่งไปถึงนักลงทุนนะฮะรวมทั้งใบเสร็จด้วยนะฮะก็ ในแต่ละครั้งนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนักลงทุนนะเพราะเกี่ยวข้องกับ